2ชั้น
นี่บันได พับเก็บได้
พับเก็บได้
จะออกจะเป็นแบบนี้ แต่ไม่รู้ว่าใส่ครบทุกขั้นแล้วมันจะพับได้หรือเปล่านะ
<laughs> หลังแรกนะคะหลังแรก สนใจสอบถามรายละเอียดได้นะคะมนิดหมูปิ้งสองแคว
เหรอ
มนิดเฟอร์นิเจอร์ <laughs> มนิด ดีไซน์เฟอร์นิเจอร์เหรอ แล้วค่ะ บันไดสำหรับเด็ก5 ถึง 8-9 ขวบ
10 ขวบ
10 ขวบ โอเค ยังไม่เรียบร้อยนะคะยังไม่ได้ทาเชลแลกยังไม่ได้ทาสียังไม่ได้พ่นอะไรสักอย่าง
มีแต่พ่นควันอย่างเดียว
พ่นควัน โอเคนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ